重临人间，横行肆虐，为祸八方。在危难之际，各大隐士宗派挺身而出，携法宝与妖魔展开厮杀。然而，随着越来越多未知的妖魔加入，宗门强者终究无力回天，悉数陨落。妖魔所到之处，尸横遍野，满目疮痍，人间世界岌岌可危。直到上古神器昆仑镜现世，镜中世界再显光芒，为世界重新带来一丝生机。通神之路现已开启。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Mirror of Heaven เป็นเกมจีนนะนะอืมอันนี้ก็อ่านว่าเจ๊กหงอซาสีโงลักก๋วยจั๊บเฉาก๊วย <laughs> โอ้ข้าปวดหัวเหลือเกิน
你醒了。
นายเป็นไงบ้าง โอ้
这是昆仑镜创造的。
กินข้าวยังเฮ็ดอย่างน้อยคิดหอดไล่หลายลูกนัด
那么越境者，
ไม่อ่านเลยทั้งนั้นแหละเกมอะ <laughs> ทุกเกมโอ้ยฟันอ๋อเท่ว่ะไอ้ฟันได้ฟันได้ฟันไหโอ้ยฟันฟันฉากได้ทุกอย่างเลยเหรอถามจริงหมุนได้ปะหมุนไม่ได้ก็ไม่ทุกอย่างนี่หว่าบางอย่างเอาฟันไม่ได้ฟันแม่นางได้ไหมอะฟันไม่ได้ฉากข้างหลังฟันได้นั่นไงไว้ก่อนขอฟันอย่างอื่นก่อนอยากฟันแม่นางอ่ะฟันได้เปล่าซูมไม่ได้ด้วยให้ตายสิฉันจะดูนมเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> มันบอกให้มาทางนี้ใช่ไหมแล้วก็มาทางนี้แล้วก็จะพบประตูใช่ให้เลือก skill กันเหรออันนี้แล้วกันโอเคมาถึงก็ศัตรูก็มาเลยใช่ไหมมามามาเหมือวัวควายคนอย่าอย่าฟันอย่าทิ่มอย่าฟักแทง
昆仑镜中传承着上古。
เฮ้ยกระโดดไม่ได้แต่มุฟไปข้างหน้าได้ว่ะอ๋อเล่นเป็นด่านๆอย่างเงี้ยเหรอเหมือนเกมมือถือเลยเด็ใช่ไหมไหนวะศัตรูชุบเทิบอ๋อชุบชุบชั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 บ เฮ้ยแมงแมงแมง
历史长河中传承，若满足。
พูดมากจังเราอะอยู่ไหนก็ไม่รู้แต่ก็พูดจนนั่นอะไม่เลิกไม่ลา เราก็เลือก skill วะใช่ ดาบอีกคันแล้วกัน จอมเวทถล่มมอน ปึ๊บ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 อืมเป็นไงล่ะฝีมือชึกชับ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 ชึกชึก โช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 อืมตายหมดเอ๊ะเอ๊ะ กด F เพื่อคุยแม่นางแบบข้ามข้าม
谢谢你，
ไม่ไม่ต้องขอบคุณฉันฉันเป็นคนรอ
加油！
เสกดาบบ้างเหรอ
在你接下来的试炼，他是熟悉你。
ได้ฉันจะพยายามเนี่ย ใช้ไงวะ อ๋อจิ้มค้าง เอ่มกดแท็บ เอ ซี หนึ่งสองสามไม่มีอะไร คิว อี อะไรก็ไม่มีสักอย่าง ยังเพิ่มค่าอะไรไม่ได้ โอเคเอาเราเลือกใส่ป้องกันบ้างมีไหม เห็นเป็นโล่
再往前，便是你要挑战的第一。镜中世界的各种。
คือว่าโอ้โผล่จากไหนอ่ะ ซื้อของใช้เพชรซื้อแล้วเรามีสักเพชรไหม เราจะไม่มีนะ แล้วเราจะไปห้องข้างๆได้ยังไงวะ เสียงดังวะสามร้อยห้าสิบ ซื้อแม่งทุกอย่างเลย ไปห้องที่มีกล่องเปิดกล่อง
初次开启宝箱时，
ชโบเจอดาบใหม่เก็บเก็บเก็บยัง อ๋อเป็นเปิร์กอยู่ตรงนี้เหรอ
等等，
อ้าว ค้าง What ฉันเลยเกลียดเกมจีนเองมันชอบค้างนะ เกมจีนเป็นอะไรที่แบบค้างบ่อยมากไหนวะตัวเราตัวเราอยู่ไหนเนี่ยโอเค เหมือนจะบอสนะเลือดมาขนาดนี้อยู่ไหนวะ ซูมไม่ได้หมุนไม่ได้นี่แหละคือปัญหาของเกมนี้เลย ไหนวะศัตรูเกาแขนแป๊บเดี๋ยวมันก็คงโผล่มา อยู่กลางแมป เจอละ งงดิงงดิ งงดิงงดิ งงดิ <laughs> อุ้ยโดนละโดนละโดนละ บางทีก็หลบได้บางทีก็หลบไม่ได้ เออนั่นแหละเชท่าบ้างอะไรบ้าง ใช้แม่งท่า เออนั่นแหละนั่นแหละเชท่ามาเชท่าบ้าง เลือดแม่งไม่ลดเลย เออกูจะตายกูจะตายเดี๋ยว กระนำ
非常好。
ไงเฟี้ยวอะโหเอฟเฟกต์แม่งอลังการ อลังชาง อาวุธที่เราใส่ดีกว่า ใช่ไหม ดาบทอง ดาบทองนี่คือแบบ อืม โอเค โอ้โห มีแบบ เอฟเฟกต์ข้างหลังเลยนะ อย่างเฟี้ยวอะ เก็บเก็บมาเถอะ ของฟรี
那么这场历练，
นึกว่าจะไม่มี skill แล้วโห skill เพียบเลย
这便是你所处的现实。在你完成试炼，当你进入昆仑镜的那一
นี่คือใครอ่ะ วิญญาณเหรอ อันนี้คือเกตใช่ไหม คืออะไรให้ up perk อ่ะ อ๋อ ใส่แล้วมีแต้ม เก้าแต้มอ่ะ มาใส่แม่งทุกอันเลย เจ็ดยูซีเดินได้แล้ว
谢谢你，
อ๋อ คนที่เราช่วยมา
请让我。
อันไหนดีสุดอ่ะ อันนี้ดูค่าเยอะดีนะ <laughs> ดูค่าเยอะดี โอ้โห โอ้โห หนังจีน ขี่ ขี่ดาบโคตรเฟี้ยวเลย อย่างนี้เราออกข้างนอกได้ปะเนี่ย ปกติหนังจีนต้องไปได้เลย อ้าว ไปไม่ได้เฉย เดี๋ยวนะ ค่านี้คืออะไร เฮ้ย น้ำตกอะไรอยู่บนเหนือน้ำตก วาร์ปไปเลย เข้าไปในมิติกระจกว่ะ อ๋อ เกมชื่อ The Mirror ไง อ้าว เหี้ย แล้วกูออกไงวะเนี่ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ออกไม่เป็น โอ้โห ยิงเป็นปืนเลยเว้ย เฮ้ย เรายิงปืนได้ แต่คือกันนั้นกันนี้ ออก ออก ออกจากตรงนี้ไม่เป็น ขอวิธีออกจากดาบนะครับ <laughs> ขอวิธีออกจากดาบหน่อย เออ สเปซ ไม่ใช่ สเปซมันเคลื่อนที่ไปข้างหน้า กดสองใช้ยา ถ้าขี่กระบี่อยู่จะไม่มีอะไร โอเค ขี่ก็ไม่เร็วเหมือนกัน นี่คืออะไรอะ นักฆ่าเหรอ แอสซัสซินสินะ กรีดได้ไหม ฉันขี่ได้แต่ฉันลงไม่ได้นะให้ตายเลยนั่นฉันลงกระบี่ไม่ได้ <laughs> แม่งไอ้มาอีกแล้ว โอ้ยประตูปันล้าน จะตายเพราะลงกระบี่ไม่เป็นเอาติดติดติด โอ้ยชิบหาย control ยากชะมัด มาดิครับอืมเข้ามาดิครับ ทิ่มผากกลางไปเลย มันยิงไปตรงไหนใช้อะไรยิงวะ อ๋อ จิ้มยิง อ๋อ โอเค โอเค ปิ้ว ปิ้ว ไหนยิงได้อะฉันก็ยิงได้เหมือนกันให้ตายเลย ปิ้ว ลงกระบี่ไม่เป็นอ่ะ มันต้องมีปุ่มสอนสิ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไปทางนี้ได้เหรอ ขึ้นแล้วลงไม่ได้อยากจะร้องไห้ <laughs> โอ้โห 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 อะไรวะหน้า เฮ้ย ติดติดติดชิบหายละกลางดงเลย สวยแล้วน่าขึ้นมาเลยกระบี่ลงไม่เป็น <laughs> โอ้เสียดายวะ ถ้าลงไปนะ ออกไปฟันมันเทิบๆได้เลยสบายเลยเนี่ย มันต้องรอไอ้นี่เจนค่า ค่าแต้มอ่ะ การยิงอ่ะ แย่ตายดิ ตายดิ พลังมันน้อยมากเลยว่ะ พลัง damage อะ แม่นเหลือเกิน ยิงมัน ยิงมัน ยิง อันนี้มืออะไร ฉันจะลงจากนายได้ยังไงเนี่ย มันมีปุ่มไหมอะ กด F กด Q โอ้ชิบหายแล้วไปกินอะไรเขาวะเนี่ย กินยา เฉย ยาที่เราจะหวงแหนไว้ ตอนแรกก็ดูเท่ดีอะตอนขี่กระบี่แต่ตอนนี้รู้สึกไม่เท่ละ เพราะว่ามันลงไม่เป็น <laughs> ยิง เออ ตายสักที มีปืนก็ดีเหมือนกันนะ เฮ้ยเรียกอะไรปานกระบี่ เออ มีปืน ตายยัง ยังอีกเหรอ ไม่ตายเลย ฉันจะตายแทนแล้วนะ แบบกินยาอีกแล้วเนี่ย มันไม่มีปุ่มลงนี่เด็กคือปัญหาละ อ่ะ ตัน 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 ออกไม่ได้ อ๋อ ใช้คมมีดเฉือนก็ได้นี่หว่า โอเค โอเค งี้ถ้าเราเจอบอสเราจะสู้ สู้ได้จริงวะ <laughs> สู้ได้จริงเหรอ เอ๊ะ ไม่ใช่นี่เองเหรอ โอ้โห มากันบึม มากันลืม มากันล่ำ ฉันอยากลงจากกระบี่ เฮ้ย ทำไมสปอนเรื่อยๆเลยวะ โอ้ เป็นเวฟเลย ไอ้ค่าให้ได้ยี่สิบตัว เออ จะตาย จะตาย ยาหมด ตายแน่ ตายแน่ ไม่ต้องสืบเลย อีรอบนี้ เลือดเหลือสิบเนี่ย โหล แอะ achievement ขึ้นเลย ขอนั้นนั้น ขอ รีตัวไปลงจากกระบี่ใช่ไหม เออ ลงจากกระบี่แล้ว กูอยากจะร้องไห้ โอเค ขี่กระบี่เหมือนเดิม ออกไม่เป็น <laughs> ออกจากกระบี่ไม่เป็น มีปุ่มลงจากกระบี่ปะวะ อะไรกระบี่กระบี่ปักหลังนี่คืออะไรอ่ะ กินอิ่มมากไปนะจะอ้วก <laughs> จะอ้วก เฟี้ยวเนี่ยชอบ อ๋อต้องอัพจุดตรงนี้ อัพไม่ได้ ค่าสถานะอะไรจะไม่พอสักอย่าง อ๋อใช้เหรียญสองร้อย แต่เรามีร้อยกว่าทำไมอัพไม่ได้วะ ต้องอัพตรงนี้อ่ะ อัพไม่ได้ต้องมีค่าเลเวลอย่างอื่นเพิ่มเติมอีก ได้โปรด เอ็งช่วยลงจากตรงนี้ได้ไหม ลงไม่ได้น่ะ อืม เยี่ยม ปิดคลิปเลย <laughs>